มาฮะทุกท่านก่อนเราจะไปเริ่มเราไปเกลือนก่อนดีกว่านะฮะ เห็นแล้วไม่อยากเปิด <laughs> มาฮะ ไปใบแรก โอ้โห เห็นของแล้วมันเจ็บใจ <laughs> นี่มันอะไรกันเนี่ย ของซ้ำทั้งนั้นเลยนะฮะ มาไปเปิดไฮไลท์ดีกว่านะครับ นี่การ์ดอัปเกรดยกชุดนะฮะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเปิดของด้านล่างก่อน <laughs> เปิดของอีเวนต์แป๊บหนึ่งนะฮะ ก่อนจะไปเริ่มความเกลือ แวบไหนดูหน่อยสิได้ของอะไรเอ่ย มา ชุดไดนาตี้มาฮะ อัปเกรดยกชุดมาดูกันได้อะไร เฮ้ย ได้อยู่เซตมังกร ทำเป็นเล่นไปโอเคอยู่นะฮะ ของโอเคอยู่ รอบนี้ถือว่าไม่เกลือนะฮะ <laughs> เซตนี้ผมชอบเล่นบ่อยด้วยเวลาเล่นแบบสายแบบไดนาตี้นะฮะ นี่เดี๋ยวขอใส่ skin ด้วย แหม skin ฟรีช่างสวยงาม นี่นะฮะ ใส่เข้าไป เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นเนื้อเรื่องเสริม มันไม่เชิงว่าเนื้อเรื่องเสริมอะเป็นเนื้อเรื่องของอีเวนต์กันนะฮะ คือ เอ้ย อันนี้ยังไม่รับแล้วกันนะฮะ รออัปเกรดยกชุดก่อน แล้วเราค่อยกดอัพนะฮะ มันจะได้แบบอัปเกรดพลังไปอีก นะฮะ ขอเช็คแป๊บนึง โอเค ยังไม่รับนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะครับแต่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ เพราะว่าเอาจริงๆนะไออีเวนต์เสริมที่มันค่อยๆมาเนี่ย ผมรู้สึกมันจะมีเนื้อเรื่องเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ แจ่มเลย ข้ากำลังหาคนเก่งๆสักคนมาช่วยข้าอยู่พอดี เจ้าได้ยินเรื่องเกี่ยวกับลูกเรือของโจรสลัดหน้าเบี้ยวไหม เจ้าพวกเหม็นสาบนั่นมันขโมยหุ่นเงาชาโดชิ้นโบแดงของข้าไป อ้าว มาสเตอร์โอคาดะนะฮะ มาขอความช่วยเหลือ <laughs> ข้าไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง และมันทำไปเพื่ออะไรอะนะ <laughs> เพื่อมะเขืออะไรโหด ซับโคตรโหดเลย มันจะเอาหุ่นยนต์ของข้าไปเป็นทาสหรือแงะเศษเหล็กไปชั่งกิโลขายหรือเปล่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์ของข้ามันฉลาดกว่าคนทั่วไปยิ่งนัก ยังไงก็เหอะเราปล่อยมันไปไม่ได้ ข้าหวังพึ่งเจ้าได้ใช่ไหม เมื่อกี้ผมสตันเอาจริงๆนะ <laughs> คือแบบซับแม่งนรกจัดเลยนะฮะ คือแบบเหมือนคนเขียนซับเขาจะเล่นมุกนะฮะ แม่ <laughs> โอ้โห ผมตกใจไปเมื่อกี้ นึกว่าซับมันมีอะไรผิดปกติแบบยังไงอะเหมือนผมอ่านแล้วแบบผิดปกติหรืออะไรหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่ มันเล่นมุกนะฮะ <laughs> เยี่ยมไปเลยนะฮะ มา เดี๋ยวเราก็ต้องสู้กับบอสพวกนี้เพื่อเอาเนื้อเรื่องตอนจบนะฮะ คือผมก็ไม่มั่นใจนะว่าเกมเขาจะแบบทำแบบเนื้อเรื่องเสริมแบบนี้มาแบบ <laughs> มันไม่เชิงว่าเป็นเนื้อเรื่องหลักหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะฮะ ผมก็เลยว่ามาอัดเอาไว้ก่อนนะฮะ เพราะแบบเห็นมันแปลกดี คือแบบเพราะว่าปกตินะฮะถ้าแบบย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเล่นอีเวนต์บ่อยๆเนี่ยจะสังเกตเลยนะครับว่ามันจะไม่ค่อยแบบยังไงอะไม่ค่อยในที่นี้ก็คือไอ้เนื้อเรื่องด้านหลังเนี่ยมันจะไม่โผล่มานะฮะคือเอาจริงๆนะครับผมเล่นไปแล้วหลายรอบนะครับแต่อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะวิธีการที่แบบจะให้เนื้อเรื่องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็คือคุณต้องลบเกมโหลดใหม่นะฮะคือแบบลบข้อมูลแล้วโหลดใหม่นะฮะอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะ แม่ เรียบร้อยนะฮะร่วงไป1คน <laughs> ยังเหลืออีกตั้งเยอะ แหม่เดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตชี้แจงเล็กน้อยนะฮะว่าคลิป Shadow Fight ของผมนี้ เราจะ ไม่รู้สิคือมันแล้วแต่ช่วงจริงนะครับว่าจะได้ลงวันไหนเพราะว่ามีช่องแบบยังไงในช่องคอมเมนต์นะครับมีน้องหลายคนนะครับคอมเมนต์มาว่าอยากให้ผมเล่น Shadow Fight 3 คือเอาจริงๆผมก็เล่นปกติของผมอยู่นะฮะเวลาผมว่างเนี่ยแต่แบบคุณต้องเข้าใจได้นะครับว่าคลิปแต่ละคลิปคือมันตามคิวนะฮะ ซึ่งเอาตรงนะบางทีมันก็อาจจะมีการรัดคิวกันบ้างแต่ผมจะพยายามไม่ทำบ่อยนะฮะ คือในที่นี้ก็คือที่ไม่ทำบ่อยก็คือ <laughs> การที่แบบจะรัดคิวแต่ละรอบนี่คือมันแบบผมต้องไปแบบรื้อวิดีโอแบบย้ายวันที่อะไรแบบนี้ซึ่งมันแบบโหมันยุ่งยากนะคุณ <laughs> ผมก็เลยแบบยังไงอ่ะก็เลยบอกว่าให้รอไปนิดนึงตามคิวนะฮะแหมแต่จริงๆส่วนใหญ่คลิป Shadow Fight ยังไงแบบนี้1สัปดาห์มันก็มีโอกาสได้ดู1ครั้งอยู่แล้วนะฮะของผมหรือไม่ก็อาจจะมากกว่านั้นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ช่วง แหมก็ใจเย็นนิดนึงส่วนน้องบางท่านนะครับก็ถามผมเข้ามาว่าผมเล่นเกมอะไรบ้างผมต้องตอบไปนะครับว่าผมเล่นหลายแนวหลายเกมมากนะฮะแม้ทั้ง PC ทั้งมือถือเนี่ยคือผมเล่นไปทั่วนะฮะต้องพูดอย่างนี้ <laughs> แม่ สับ เอ้ยโยก นี่ติดสตันไป2รอบไปดิ โอ้รอบนี้พลาดฮะ Come on man ได้อยู่ แหมชอบเซตนี้จริงๆเลยเป็นเซตที่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ เซตนี้โกงนะเอาจริงถ้าใครมีเนี่ยแหมหยิบมาเล่นอีเวนต์บ่อยๆได้เลย มานะฮะยกที่2มา ได้อยู่โอ้มันจับมาทุ่มฮะ แหม damage ก็เข้ามันนิดหน่อยนะครับ ตาม step ของเซตเลย Shadow อัดหัว Come on man Come on man นี่ฮะจังหวะเราดี จังหวะเราดีบอกเลยจังหวะเราดีมาก ตาย โอ้โหแม่งโคตรอึดเลยฮะ <laughs> โอ้ยตายเหอะพี่ เรียบร้อย ไปสวรรค์นะฮะไปคุยกับร่างมะม่วงเรียบร้อย แม่ เอาจริงๆนะครับ Shadow Fight นี่คือแบบ พูดตรงแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะฮะถ้ามันไม่มีเนื้อเรื่องเสริมหรืออะไรมาเนี่ยคือผมแบบแทบไม่รู้จะอัดคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับมันเลยนะฮะคืออย่างทุกคนรู้กันดีนะครับว่าผมจะพยายามไม่ทำคอนเทนต์เดิมซ้ำๆบ่อยๆนะฮะถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะฮะ <laughs> คือง่ายๆว่าส่วนตัวผมก็เบื่อเองนั่นแหละฮะแหม <laughs> เอาจริงถ้าสมมุติแบบผมไม่ได้มีเป้าหมายว่าต้องเล่นให้มันแบบได้พลัง1ล้านนี่คือผมก็ไม่กลับมาเล่นนะ Shadow Fight อ่ะเอาจริงๆ <laughs> คือผมแบบแค่มาเล่นเพื่อแบบทำตามปฏิฐานของตัวเองนะฮะคือแบบเคยพูดกับตัวเองตั้งแต่แบบ ต้นปีนะครับว่าปีนี้เดี๋ยวจะเอา <laughs> ให้ได้10,000 sub แล้วก็จะเอา Shadow Fight ให้ได้พลัง1ล้านนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับผมเชื่อว่า พลัง1ล้านน่าทำได้นะฮะแม่เพราะมันเพิ่งผ่านมาแบบยังไงอะถ้าแบบลองย้อนไปช่วงต้นเดือนมกรานะฮะพลังผมมันแค่600,000เองอะแต่พอแบบเนี่ยตอนนี้เดือนที่3นะฮะคือแบบพลังผมแม่งล่อไป <laughs> 800,000แล้วนะฮะคือแบบเกือบแตะล้านในไม่ช้าแล้วนะฮะคือแบบไม่รู้สิฮะเหมือนเกมใกล้จะจบแล้ว GM แจกอะแบบมันปล่อยอะฮะ <laughs> ผมรู้สึกว่า GM มันแจกของแบบบ้าคลั่งมากเลยนะฮะแจกเยอะกว่ารอบที่แล้วอะแบบ เยอะ มันไม่เชิงว่าเยอะสิแต่จะพูดยังไงดีคือมันทำให้อีเวนต์ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้แบบของเอายากขึ้นนะ คือแบบถ้าเป็นแต่ก่อนนี่คือคุณต้องเล่นประมาณแบบหลายรอบเลยนะกว่าจะได้แบบแต้มพลังยังไงแต้มแบบ 7-8 พันนะแบบไปเอาการ์ดอัปเกรดยกชุดอะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกแบบมันเล่นง่ายขึ้นนะเอากดพลาดจบละ <laughs> มัวแต่ขี้โมฮะอุ้ยสวยมากมันได้ Shadow ไม่ <coughs> เกือบ เอ้ยตายซะพี่ อย่างนั้นแหละขออีกรอบนึง สวยสวยงามฮะ แม่หน้าเบี้ยวก็เบี้ยวไปเลย <laughs> ชีวิตจริงผมว่าหน้าหักก่อนนะ แหม่ค้อนทุบไปนะฮะรอบนี้มารอบนี้ผมจะเอาเซตแมลงสาบที่ผมชอบเรียกมานะฮะบางท่านก็บอกว่าเป็นงูบางท่านก็บอกว่าเป็นตะขาบนะฮะแต่ส่วนตัวผมเรียกเซตนี้ว่าเซตแมลงสาบนะฮะ <laughs> โรสกันเลยทีเดียว เข้ามาแมน ไม่ติดเอ้ยหลบก่อน มาฮะผมเริ่มที่จะชินกับเซตนี้ละเอาจริงนะแต่ก่อนนี่คือแบบผมแทบไม่เล่นเลยนะเซตเนี้ยคือแบบรู้สึกไม่เข้ามือนะฮะ <laughs> เอาจริงก็ไม่เข้ามือทุกเซตแหละแต่แบบก็หยิบมาเล่นตามแบบยังไงฮะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม แม่ มีเซตเยอะก็ไม่รู้จะเล่นเซตอะไรนะฮะเอาจริงๆ <laughs> อุ้ย ใส่มาไปไว้เจ้างู เอาจริงนะงูมันเหมือนพญานาคเปล่าวะคืองูมันมีครีบด้านหลังอะผมไปไม่มั่นใจนะครับผมจะเรียกมันงูหรือเปล่าเอ้าชิดกดผิดโน เมื่อกี้ยิงดาวกระจายนะฮะ คือแบบ พระเจ้า กดผิด แหมเมื่อกี้ผมต้องถอยหลังนะครับแต่แบบไม่เป็นไรยังไงก็ <laughs> ชนะอยู่นะฮะ ไปเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกับบอสตัวสุดท้ายนะฮะ แหม่ เผื่อใครสงสัยนะครับว่าแบบผมแบบ แบบทำไมถึงไม่ค่อยชอบอัดคลิป Shadow Fight ลงช่องนะครับคือต้องบอกงี้ก่อนว่าส่วนใหญ่ที่ผมแบบพวกอีเวนท์ที่ผมแบบเล่นเนี่ยถ้ามันไม่มีเนื้อเรื่องเสริมแบบนี้ขึ้นมาให้ดูอ่ะคือมันแบบมันจะไปซ้ำกับอันเก่าที่ผมทำนะฮะผมเลยแบบไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่นะครับพูดประมาณนี้ แหมไม่ใช่ว่าผมแบบเลิกเล่นนะฮะใจเย็นใจเย็น <laughs> มา ยกที่2นะครับโอ้เพิ่งผ่านไป10กว่านาทีเยี่ยมไปเลยแล้ววันพัดก็ร้อนเหลือเกินนะฮะ <laughs> เริ่มคิดถึงโซนี่แล้ว <laughs> แต่โซนี่ก็ร้อนพอๆกัน แม่เอาจริงนะ Snap แม่ง ตั้งแต่ออก gen แบบ gen 800 ซีรีส์ gen 888 มาเนี่ยผมรู้สึกว่าแม่งโคตรร้อนเลยนะฮะ แม่ความแรงที่แลกมากับความร้อน รู้สึกแบบเอาจริงนะตั้งแต่855ตั้งแต่แบบสมัยผมใช้855คือแบบ มึงแบบ845นี่คือมันจัดการความร้อนดีมากนะแต่พอ855ขึ้นมานี่เริ่มร้อนแบบร้อนชิบหายไปป่วงเลยนะฮะ แหมก็ตามมานะจิกะเฮิรตซ์มันสูงแล้วบวกกับ core มัน8 core ฮะแล้วแบบ ไม่ <laughs> รู้จะอธิบายไงดีเอาไปว่าแม่งร้อนที่เชี่ย <laughs> มาใส่ฮะอุ้ยกด พลาดเมื่อกี้พลาดนะฮะยอมรับเลยพลาด Come on man อัดมันเข้ามุมฮะเข้ามุมได้นี่คือบันเทิงอ่ะผมบอกตรง อุ้ยพลาดมันเมื่อกี้กดไวไปมันลุกขึ้นก่อนนะฮะ เจ็บไปกู Come on man เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อยู่ทำเป็นเล่นไปฮะ นี่อันติมาเลย ติดพิษไปสิติดพิษไปสิอุ้ยอุ้ยยิงธนูไม่ทันฮะเมื่อกี้ อุ้ย โดนพิษไปสิมันไม่โดนพิษฮะ เรียบร้อยโดนพิษตาย เซตนี้แม่งเซตพิษของจริง มันมีครั้งหนึ่งนะครับ GM มันเคยแบบปรับพิษให้แบบโคตรฟูอ่ะแล้วแบบยืนไม่กี่วิก็แบบโดนพิษกัดตายนะฮะคือแบบเป็นอะไรที่แบบโคตรจะ genius นะฮะคือแบบ GM นี่แบบปล่อยตอนนั้นมานี่แบบ GM นี่แบบ <laughs> คิดอะไรอยู่นะฮะ แหม่เหมือนผมเคยลงเล่นด้วยนะฮะใน live stream ส่วนตัวนะครับ นี่แหละ ได้อยู่ โอ้มันเปิด Shadow อัดนะครับ แต่ว่ามันเข้ามุมแล้วผมก็ได้อยู่อะเอ้ยไม่นะโดนไปดอกนึงไอ้เจ็บจังเลยเรียบร้อยบ๊ายบาย <laughs> มาฮะ น่าจะเหลือตัวสุดท้าย มาครับทุกท่าน ยกสุดท้ายมาเจอกับหน้าเบี้ยวซะหน่อย Come on man Come on เซตนี้บอกตรงนะครับว่า skin พอเอาจริงๆนะ <laughs> มันแจก skin เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะก็คือแบบผมนี่แทบไม่ค่อยได้แตะเซตนี้เลยก็คือแบบยังไงอ่ะผมรู้สึกว่ามันตีเบามากนะฮะ ขนาดพลัง800,000นะเนี่ยแม่ง ตียังโคตรเบาอ่ะ มาดิแต่จริงๆนะบอสแบบถึงแบบเราพลังเยอะแค่ไหนนะฮะแล้วถ้าแบบเป็นลงอีเวนต์เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะฮะส่วนใหญ่นี่แบบไป rank มากกว่านะฮะ สับหัวบินซะเอ้าไม่นะหุ่นเงามันขึ้นมาพอดีฮะ แม่พลาด ถ้าเมื่อกี้หุ่นเงามันไม่ขึ้นมานี่คือผมจะจับมันลอยซะหน่อย โอเคเดี๋ยวรอบต่อไปผมขอไปโยนเกมนิดนึงนะฮะรู้สึกเล่นแบบนี้ไม่ได้ <laughs> เรียบร้อยนะฮะทุกท่านผมไปโยนมา <laughs> แม่ความสุขของผมในการเล่น Shadow Fight บางทีก็เราต้องมีแพ้กันบ้างนะฮะ ชนะอย่างเดียวมันน่าเบื่อจริงไหมอ่ะเพื่อน ไป นี่แน่ ลอยลอย ฉันจะพาเธอลอยเอ้ยไม่ทัน Come on man สับ critical ไปตอน critical แรงนะแต่ตอนตีแบบปกติผมรู้สึกว่าแบบถ้าไม่ใช้ไอ้บอก combo มันนี่คือแบบแทบไม่เข้าอ่ะเอาจริง <laughs> คือแบบผมรู้สึกส่วนตัวแม่งไม่แรงอ่ะ แหมแต่มันก็แล้วแต่เซตนะฮะแล้วแต่คนเล่นด้วยเอาจริง <laughs> ผมอาจจะ noob เองนะฮะแหมแล้วไปบ่นเซตจริงๆแล้วเซตมันก็ดีแหละแต่แบบเพียงแค่ว่าผมไม่ชอบไปเฉย <laughs> แหม แต่เซตมันเป็นหัวกะโหลกเหมือนแบบทำให้ผมนึกถึงเทศกาลเม็กซิกันไอ้เม็กซิกันหรือเปล่านะที่มันแบบจะแต่งตัวให้เหมือนธีมคนตายอะฮะเหมือนในการ์ตูนของพิกซ่าที่มันเรื่องอะไรนะโคโค่อะที่มันดนตรีอะฮะนั่นแหละที่มันแต่งลายกะโหลกมันอะเอาจริงนะผมว่าแม่งโคตรสวยอะเป็นเทศกาลที่ผมชอบนะแต่ผมยังไม่มีโอกาสได้แบบ ไปเห็นตาแบบเป็นๆสักทีนะฮะผมเอาจริงนะผมวางแผนในชีวิตนี้ว่าสักครั้งหนึ่งผมต้องไปดูอยู่นะฮะคือแบบผมเป็นคนที่ชอบลายกะโหลกอยู่แล้วอะฮะแหมแล้วอยากจะไปดูมากแบบคนเขาแต่งหน้าเป็นลายกะโหลกกันนะฮะ แหมพูดแล้วแบบโอ้โหอยากเลยแต่ว่าเวลาของผมยังไม่ถึงนะฮะ เรียบร้อย <laughs> จบ <laughs> จบแค่นี้นะครับทุกท่านคือไม่มีอะไรจริงๆนะฮะคือแบบแค่มานั่งฟังผมบ่นนะเอาจริงเวลาเล่น Shadow Fight อะ เย้45 โทเค็น สวัสดีทายาทชาโดจะคอยตามล้างตามเช็ดให้กับตาเฒ่าหัวล้านนั่นอยู่เหรอ โทษทีข้าลืมไปว่าเราจะได้เจอกันเป็นครั้งแรกนี่นะในสถานการณ์บื้อๆเช่นนี้นะ เจอกันครั้งแรกก็เอาเลยนะ <laughs> ข้าแกล้งเป็นหุ่นชาโดเพื่อหลอกให้ข้านั้นสามารถขึ้นไปบนเรือได้โจรสลัดพวกนี้มันกำลังเอาหุ่นยนต์ไปแลกกับหยกเงา ไอ้นี่มันใส่เซตแบบเซตไอ้ที่ผมเรียกเซตตะขาบด้วยนะฮะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลให้เจ้าตัดสินใจแกะรอยหยกเงาด้วยตัวเองใช่หรือไม่และยังขโมยหุ่นเงาของข้าไปเพื่อการนี้เองโดยที่แม้แต่จะไม่บอกข้าด้วยซ้ำนี่เจ้าเสียสติไปแล้วใช่ไหมเนี่ย หุ่นยนต์ของเจ้าอยู่กับข้ามันปลอดภัยดีหายห่วงเลยและอีกอย่างข้าก็รู้แหล่งที่มาของหยกเงานั่นอยู่แล้วมันมาจากสุญญาคารอย่ามองข้าแบบนั้นสิโอคาดะทฤษฎีอื่นๆทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับต้นกำเนิดของมันนั้นมันเชื่อถือไม่ได้เลย ประกาศแห่งความว่างเปล่านะฮะ มันใส่เซตเหมือนกับ ยังไงอะไอ้ <laughs> พูดไม่ถูกนะฮะถ้าหยกอยู่ในโลกของเราก็หมายความว่าอะไรก็ตามก็สามารถเข้ามาผ่านทางสุญญาคารตอนไหนก็ได้เหมือนกันข้าไม่รู้ว่าเจ้าคิดยังไงหรอกนะแต่ข้าไม่ขอเป็นของที่ระลึกให้มันเก็บเป็นขึ้นหิ้งหรอกนะ อ้าวน่าจะ ต่อจากเนื้อเรื่องบทเรียนมังกรรอบที่แล้วเลยนะฮะโอเค ทายาทชาโดงานของเรายังคงดำเนินการต่อไปหรือเราจะเพิ่งเริ่มกันนะยังไงก็เหอะยังเหลืออีกสิ่งที่เราต้องทำกันอีกหลายอย่างตอนนี้เราต้องไปเค้นความลับจากเจ้าโจรสลัดนั่นก่อนโอเคครับเอาไว้สำหรับคลิปนี้ผมในรายการโอเคขอตัดจบไปเพียงแค่นี้ครับผมไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันนะ